รถเสร็จเรียบร้อยนะครับ Suzuki Ciaz พร้อมใช้พร้อมส่งงานครับ รถ Suzuki Ciaz นะครับ หลังซ่อมเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์ เดี๋ยวเราเช็คค่าการทำงานต่างๆกันครับ เดินเบาระบบแอร์ตอนนี้ อุณหภูมิภายนอก สามสิบสี่ นะครับ ในรถตอนนี้เย็น ห้าจุดห้า องศา เดี๋ยวมาดูความร้อนระบบแอร์หลังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอม นะครับ หลังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเปลี่ยนตัวไส้กรองน้ำยาแอร์ เป่าล้างทำความสะอาดนะ อ๋อฉีดล้างแผงหน้าเป่าหม้อน้ำ นะฮะตอนนี้ความร้อนระบบแอร์ไม่เกินสองร้อย นะ ไม่เกินสองร้อยเหลือระยะห่างอีกเยอะ นะฮะ ขอลองเร่งเครื่องนะครับ เร่งเครื่องครับ ก็โอเคนะครับ อยู่ในเกณฑ์ปกติเดี๋ยวเราจะ ฉีดล้างด้านหน้าให้อีกนะ จะได้น้ำจะได้ฉีดผ่านหม้อน้ำเข้าไป นะครับ เร่งเครื่องลงมาถึง สี่จุดสี่ นะครับเมื่อกี้แอร์ตัดต่อปกติทุกอย่าง หน้าคลัตช์คอมแอร์ที่เราเปลี่ยนใหม่นะฮะ ทำงานได้ดี ทำงานได้ดี พัดลมวันนี้ทำงานปกติทั้งสองตัวนะครับ ตัวนี้จะทำงานตามความร้อนของในส่วนของหม้อน้ำ ถ้าความร้อนเครื่องยนต์ถึงก็จะสั่งงานนะฮะ จัดการฉีดล้างทำความสะอาด นะ นี่มาดูนะครับ น้ำออกมาถือว่า ไม่ดำมากเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับ ใช้ได้พอเราล้างแผงหน้าแล้วนะฮะแล้วก็ฉีด ล้างแผงหน้าเป่า ฝุ่นหน้าหม้อน้ำให้เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยทุกอย่าง แอร์ตัดนะครับ เสียงเงียบ พร้อมทำงาน ปกติทุกอย่างนะครับ แอร์ตัดครับปกติครับ พัดลมหยุด โอเคเรียบร้อยครับ รถ Suzuki Ciaz นะครับ เข้าซ่อมตอนเลขไมล์ แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะฮะ ค่าความร้อนเครื่องยนต์ปกตินะฮะ เดินเบา รถเสร็จเรียบร้อยนะครับตอน สิบหกนาฬิกาสิบสี่นาที เช็คกันที่พัดลม speed สาม นะเปิดน้ำยาครึ่งเดียว นะ ตอนนี้ ตัดที่ เจ็ดจุดสอง นะฮะ พัดลม speed สาม เปิดน้ำยาครึ่งเดียว อ่ะลองเร่งดูนะฮะ อ่ะลองเร่งดู ลงมาที่ เจ็ดจุดสี่ นะฮะ เจ็ดจุดสี่ หกจุดสี่ นะครับ ความเย็นลงมา สี่จุดห้า องศานะครับ สี่จุดห้า องศา แอร์ตัดขึ้นมา หกจุดสอง ก็ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีของวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะก็เป็นวันที่ทางภาคอีสาน กำลัง ลุ้นกับ พายุโซนร้อนโนอึลนะฮะ ก็เอาใจช่วยให้ พี่น้อง ที่อยู่ในโซนภาคอีสานและจังหวัดที่พายุ จะผ่านนะฮะ ปลอดภัยทุกท่านทุกคนครับ ความเย็น สี่จุดสาม องศา รถเสร็จเรียบร้อยนะครับ Suzuki Ciaz พร้อมใช้พร้อมส่งงานครับ
รถ Suzuki Ciaz นะคะ เนี่ยค่ะ ชุดคลัตช์มีการเหวี่ยงนะคะ แอร์ตัดนะคะ ชุดคลัตช์นะคะ โอเคนะคะ ค่าเกนะคะ พัดลมทำงานตามปกตินะคะ ความเย็นก็ได้อยู่ที่ สี่จุดแปด นะคะ ตอนนี้แอร์ตัดนะคะ พัดลมทำงานนะคะ ทั้งสองตัวนะคะ นะคะชุดคลัตช์มีการ รถผ่านการใช้งานมา แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถอดคอมแอร์นะคะ ออกมาดูคอคอมก่อนนะคะ แต่ตัวชุดคลัตช์นี่ มีสิทธิ์ที่แบบแผ่นหน้าขาดนะคะ เปลี่ยนทั้งชุด แล้วก็เปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ลูกยางโอลิง เติมน้ำมันคอมเข้าไปชดเชยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ช่างลงมือทำได้เลยค่ะ
ดูสภาพคอมแอร์นะฮะ ของรถ Suzuki Ciaz นะฮะ มาด้วยอาการ หน้าแอร์ขาด แผ่นหน้าขาดนะเห็นไหมแผ่นหน้าขาดแกนอยู่กับที่เลยเห็นไหมฮะ แล้วเวลาติดเครื่องมันก็ จะเสียดสีกันนะเสียดสีกัน อ่ะเดี๋ยวเราลอง อ่ะออกเลยครับออกเลย นะครับนี่แสดงว่าความร้อนระบบแอร์สูง แล้วระบบมันต้านไม่ไหวนะครับแผ่นหน้าเหล็กตัวนี้มันจะเป็นนิรภัยของมันจะขาด นะขาด เดี๋ยวลอง เอาออกมาดูกันนะฮะ ครับ เป็นคอมแบบลูกสูบนะครับตัว Suzuki Ciaz คันนี้นะฮะ เป็นของ Nippon Denso
อืม
นะครับ อ้าว
มันขาดยังไงนะ
อ่าช่วยกันช่วยกัน อ่าเห็นไหมครับนี่ฮะ นี่ขาดยับเยินนะฮะขาดยับเยิน ในสภาพนะฮะขาดยับเยินแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าในส่วนของ อ่าโชคดีนะคันนี้โชคดีอยู่ โชคดีที่มูเล่มันไม่ไม่ไม่คลอนไม่หลวม นะฮะ ไม่คลอนหรือไม่หลวมนะฮะต้องออกเสียงให้ชัดเจนนะฮะ โอเคครับเป็นเฉพาะจัวแผ่นหน้าแล้วก็ความร้อนในระบบแอร์ถ้าเกิดว่าน้ำมันคอมเริ่มเสื่อมการระบายความร้อนแผงหน้าไม่ดี หรือตัวกรองน้ำยาอุดตันนะ ก็มีผลทำให้ระบบมันร้อนแล้วก็เกิดแรงเสียดสีกันเนาะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์แล้วก็ เจ้าของรถเปลี่ยนสายพานด้วยอะ ตกลงเจ้าของรถเป็นจะทำอะไรบ้างเปลี่ยนหน้าคลัตช์
เป็นนะครับ
อ่าเปลี่ยนหน้าคลัตช์แล้วก็ดูเช็คสายพานเช็คอย่างเนาะอ่าโอเคตามนั้นเดี๋ยวให้ช่างจัดการครับ ชุด แผงแอร์ของรถ Suzuki Ciaz นะฮะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว แปดหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเมตรนะฮะ ก็ดูสภาพไส้กรองน้ำยาแอร์ นะฮะ ก็เริ่มเทาๆแล้วนะอ่าเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนของใหม่ขาวๆแบบนี้นะฮะ ขาวๆแบบนี้ เนาะโอเค แล้วเลือกใช้อะไร มาตรฐานนะครับเบิกจากตัวแทน เดนโซ่โดยตรงนะฮะ
ไปเบิกเนี่ย อืม
ให้ดูสภาพด้านหน้าหม้อน้ำนะครับ รถ แปดหมื่น กว่าโล อ่าหยักไย่นะฮะฝุ่นอะไรเข้าไปอุดตันเต็มเลยเดี๋ยวจะได้จัดการเป่าทำความสะอาดนะฮะแล้วก็ เนี่ยมีผลในการระบายความร้อนของระบบแอร์นะครับ นะครับซึ่งระบบ รถรุ่นใหม่ๆสำคัญเลยนะเพราะว่ามันใช้พัดลมไฟฟ้า Suzuki Ciaz นะครับก็มีพัดลมไฟฟ้ามาให้สองตัวก็ถือว่าช่วยระบายความร้อนได้ดีนะฮะดีกว่าพวกสวิฟ นะครับ เดี๋ยวจะได้เป่าทำความสะอาดด้านหน้าให้นะครับ ฝุ่นอย่างมากมายเลยนะครับ ชุดอะไหล่ของรถ Suzuki Ciaz นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูครับว่าสาเหตุ แผ่นหน้ากระจุยเลยนะอันนี้เขาเรียกว่าแผ่นหน้ากระจุยแต่ยังถือว่ายังไม่ขาดจากกันนะ เห็นไหมแต่ หลุดเสียรูปเสียทรง เสียดสีนะเสียดสีกับตัว ลูกปืนเรียบร้อยไอ้มูเล่เรียบร้อย เราจัดการเปลี่ยนหน้าคลัตช์ให้นะฮะเปลี่ยนหน้าคลัตช์ให้ แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองน้ำยาแอร์ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเติมน้ำมันคอมตรงสเปคเลยนะเนี่ย เอ็น ดี Oil แปด แท้นะฮะย้ำนะครับ เอ็น ดี Oil แปด แท้ อ่ะขอพลิกคอมนิดนึงอ่ะ ขอขอพลิกคอมขึ้นมาดูอ่าตามสเปคเห็นไหมฮะตรงท้ายมันจะบอกไว้เลยนะ นี่ครับนี่นี่นี่ดูกันง่ายๆ อ่า เอ็น ดี Oil แปด นะครับ วันนี้อ่าเราถ่ายน้ำมันคอมนะฮะ อ่าถ่ายน้ำมันคอมให้ ภายในคอมก็ แทบไม่เหลือน้ำมันแล้วนะที่ออกมาลด แปดหมื่น กว่ากิโลเมตร ถ่ายน้ำมันเครื่องมา แปดครั้งเนาะอ่า แปดหมื่น ก็ทุกทุกหมื่นก็ถ่ายมาแปดครั้งน้ำมันคอมตอนนี้ถ่ายมาไม่มีละแทบไม่มีละ วันนี้เดี๋ยวเราเติมให้ใหม่ นะไม่รู้ว่าน้ำยารั่วตรงไหนหรือเปล่านะครับ ถ้ารถ แอร์ไม่เย็นแล้วไปเติมน้ำยาแล้วแอร์เย็น แล้วยังใช้ต่อไปสักละแล้วมันไม่เย็นก็แสดงว่าแอร์รั่วนะครับอย่า อย่าเข้าร้านเติมน้ำยาแอร์อย่างเดียว ควรตรวจเช็คน้ำมันคอมเพรสเซอร์ด้วยโอเคครับเดี๋ยวช่างจะได้ประกอบแล้วครับ คอมแอร์ของรถ Suzuki Ciaz นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนคลัตช์แอร์เรียบร้อยนะฮะอ่าเปลี่ยนหน้าคลัตช์แอร์เรียบร้อยนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันให้ใหม่เพราะเราถ่ายเรียบร้อยแล้วนะไม่มี นะฮะอ่ะเดี๋ยวเติมน้ำมันคอมให้ใหม่ ก็ใช้น้ำมัน มาตรฐานของคอมเดนโซนะครับ ต้องระวังด้วยนะฮะเดี๋ยวนี้เริ่มมีช่างออกมาบ่นว่าเจอน้ำมัน เลียนแบบน้ำมันปลอมนะฮะต้องระวังด้วย นะครับ วันนี้เราเลือกอะไรที่เบิกจากศูนย์บริการเดนโซโดยตรงมั่นใจได้ทุกกระป๋องครับ
อืม เนอ วางมือนะพี่
ระวังมือระวังตา ขั้นตอนการใส่สายพาน
อืม
Suzuki Ciaz นะฮะ
เดี๋ยว
สำหรับรุ่นที่ไม่มีตัวตั้ง ก็จะมี
มาเดี๋ยว
เครื่องมือ ช่วยใส่สายพานนะฮะ
อืม
อ่าเรียบร้อยนะครับ แอร์ตัดขึ้นมา หกจุดสอง ก็ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีของวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะก็เป็นวันที่ทางภาคอีสาน กำลัง ลุ้นกับ พายุโซนร้อนโนอึลนะฮะ ก็เอาใจช่วยให้ พี่น้อง ที่อยู่ในโซนภาคอีสานและจังหวัดที่พายุ จะผ่านนะฮะ ปลอดภัยทุกท่านทุกคนครับ ความเย็น สี่จุดสาม องศา รถเสร็จเรียบร้อยนะครับ Suzuki Ciaz พร้อมใช้พร้อมส่งงานครับ